เติมพลังก่อนเดินทาง แจ๋ว แจ๋วแจ๋วดิแจ๋ว แจ๋วดิแจ๋ว
ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองนอนในรถกันนะครับว่า เราจะนอนกันได้ไหมแล้วขาดอุปกรณ์อะไรอีกหรือเราต้องทำอะไรเพิ่มอีกนะครับ ไปลองดูกันนะครับ
เฮ้ยมึงอยู่โป๊ยเซียนไหนวะ กูมาแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีเลย วันนี้ก็ถึงแล้วนะครับบางแสน เดี๋ยวเราจะไปกันต่อหาด EOD ลูกสาวไม่ยอมนอน ตื่นเต้น ไปทะเล มันตี 1แล้วลูก อย่าจับ
ตัวโปกเอียเอียแล้วใครเช็ดใครเช็ดแม่ไม่เช็ดเอีย เอียเนี่ยตัวโปก เอียเอียเอียมาเช็ดแม่
เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์รองนอนกันนะว่าถ้าพับเบาะแล้วแล้วลองปูที่นอนมันจะนอนแล้วออกมาเป็นยังไงนะครับ ไงอะ ฮะ
นี่ไง
เป็นยังไงลูกทำไมไม่นอน หืม นอนไม่หลับเหรอ
นอน ปัดคุณไหน
พื้นที่สัดส่วนก็ใช้ได้นะครับสำหรับที่นอน ที่เราทำแบบ D.I.Y ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หาด EOD เลยนะครับ นี่ครับลูกสาวขึ้นรถมาก็หลับเลย รถแก๊สตอบโจทย์มากครับช่วงนี้สำหรับที่ราคาน้ำมันแพงๆ ไปไหนก็สบายใจ แต่เรื่องระบบแก๊สก็อย่าลืมตรวจเช็คอุปกรณ์กันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหาด EOD แล้วนะครับมาถึงเวลาประมาณตี 3ตี 4กว่าๆนะครับ วันนี้ฝนมันทำท่าจะตกครับ อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวร้อนชื้นมาก ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมเพราะว่ารถเรายังไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรเลย ก็คงต้องสตาร์ทเครื่องนอนกันนะครับ มาถึงผมก็ลองขี่สำรวจรอบๆบริเวณนะครับ ว่าเราจะนอนตรงไหนได้บ้างนะครับ โชคดีที่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เลย ถามพี่ๆที่เขามาแคมป์ครับ เขาก็เลยบอกว่าเลือกนอนตรงไหนก็ได้ครับ เอาตามใจชอบเลย
ที่นอนแล้ว สนามบินอุตภเปาครับ หรือหาด EOD คืนนี้เรานอนที่นี่กัน นอนในรถ หลับก่อน นี่ก็เป็นที่นอนเรานะครับ เช้ามาเดี๋ยวเรามาดู วิวทะเลตรงนี้มืดตึบมองไม่เห็น ก็ปิดก่อน เราก็ใช้แก๊สนะครับ ก็สตาร์ทนอนกันไปเลยคืนนี้ แล้วเจอกันตอนเช้าครับ นัด
ตื่นแล้วครับผมเมื่อคืนอากาศร้อนมาก ผมนอนไม่หลับเลยนะครับ เพราะว่า อากาศมันอบอ้าวมากครับ แล้วรถเราก็ยังไม่ได้กุภายในอะไร ก็คือแอร์ก็เย็นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ฉ่ำนะครับ ไม่เหมือนตอนที่เราอยู่บ้านตอนที่อากาศมันปกติ คิดว่าน่าจะต้องกุภายในนะครับ มันถึงจะช่วยเก็บความเย็นได้ดีกว่านี้ ก็ตื่นเช้ามาลูกสาวก็ตื่นเต้นกับทะเลมาก ก็พาลูกสาวเดินเล่นชายหาดนะครับ
ทะเล ทะเล ทะเลบอกว่าอะไร ทะเลบอกสู้ๆ ใช่เปล่า ทะเลบอกสู้ๆเปล่า ทะเลบอกสู้ๆเปล่า
เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ไปหาชายหาดให้ลูกเล่นน้ำนะครับ เนื่องจากหาด EOD น่าจะพายุเข้าด้วยมั้งครับ น้ำมันเลยดูขุ่นไม่ค่อย สะอาดสักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาดนางรำนะครับ นางรองนางรำนะครับ ลองไปดูที่นั่นว่าจะโอเคไหม
ทำไมอะทางแคบๆเข้ามาทำไม ถึงแล้วครับที่นี่น้ำใสมาก แต่ ฝนลงเม็ดนะครับปล่อยๆ ไม่รู้ว่าลูกจะได้เล่นน้ำไหม แล้วก็พาเดินเล่นก่อน สั่งอาหารมากินนะครับ ง่ายๆนะครับ ชิวๆ อยู่ๆฝนก็ตกหนักมากเลยนะครับ อวสานนะครับ ลูกอดเล่นน้ำเลยนะครับ นอนรอกันไปนะครับ เนี่ยครับรถ camper มันดีอย่างนี้แหละครับฝนตกเราก็หนีเข้ามาอยู่ในรถได้นะครับ ตอบโจทย์ครับ จบทริปแล้วครับ สรุปลูกอดเล่นน้ำนะครับ ก็ มาจบกันที่หาอาหารทะเลสดๆกินที่ตลาดโพนาเกลือพัทยานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ตรงกลับบ้านกันเลย สรุปเป็นอันจบทริปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าผมจะทำอะไรกับรถ camper ต่อไปนะครับ ออกมาทริปนี้ก็มีไอเดียหลายอย่างนะครับ ว่าเราจะต้องเพิ่มอะไรทำอะไรอีกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม